สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง OMK Podcast ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับหากว่ามีเรื่องราวเรื่องไหนที่กำลังเป็นประเด็นอยู่และก็น่าสนใจเรามาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับและในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวง aespa นะครับหลังจากที่ได้มีการปล่อยรูปทีเซอร์นะครับเกี่ยวกับการนำเพลงมารีเมคใหม่นะครับอย่างเพลง Dreams Come True นะครับของรุ่นพี่ร่วมค่ายอย่าง S.E.S นะครับซึ่งในเพลงนี้นะครับที่ aespa เนี่ยได้มีการนำมารีเมคนะครับก็เป็นเพลงที่อยู่ในโปรเจกต์ของ SM Remastering Project นะครับซึ่งก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ SM เนี่ยได้จัดทำขึ้นนะครับแล้วก็นำ aespa เนี่ยมาร่วมโปรเจกต์นี้นะครับเป็นศิลปินวงแรกของค่ายเลยและเพลงนี้นะครับก็มีโบอาที่เป็นรุ่นพี่ร่วมค่ายของ aespa นะครับได้มาทำการ produce แล้วก็ได้มาทำการออกแบบท่าเต้นให้ด้วยนะครับหลังจากที่ได้มีการปล่อยรูปทีเซอร์ต่างๆออกมาเนี่ยแฟนคลับนะครับก็รอกันอย่างใจจดใจจ่อมากๆว่าเพลงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาพูดนะครับว่าเพลง Dreams Come True ในเวอร์ชันของ S.E.S นะครับในยุคนั้นเนี่ยถือได้ว่าเป็นเพลงนะครับที่ค่อนข้างจะแปลกใหม่นะครับและตัว เอ็ม วี เนี่ยก็มีการพูดถึงหรือว่ามีการเล่าเรื่องด้วยภาพเนี่ยเป็นเรื่องราวของนอกโลกนะครับเป็นอวกาศเลย เอ็ม วี ของ S.E.S ในตอนนั้นเนี่ยก็จะออกแนวเหนือจินตนาการไปหน่อยนะครับซึ่งมันก็บังเอิญมากๆเลยนะครับเมื่อ aespa เนี่ยก็เดบิวต์มานะครับด้วยคอนเซปต์ไซไฟเหนือจินตนาการเป็นคอนเซปต์ที่ออกไปในทางที่แบบว่ามีโลกเมตาเวิร์สนะครับมี เอ ไอ ของแต่ละคนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องบังเอิญที่พอดิบพอดีกันมากๆเลยนะครับระหว่างวงรุ่นพี่อย่าง S.E.S กับวงรุ่นน้องนะครับวงเกิร์ลกรุ๊ปล่าสุดของ SM อย่าง aespa นะครับและหลังจากที่ได้มีการประกาศออกมานะครับว่า aespa เนี่ยจะนำเพลงนี้มารีเมคนะครับแฟนคลับเนี่ยก็ลุ้นมากๆว่าการรีเมคเพลงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับจะเป็นยังไงในเวอร์ชันของ aespa นะครับและวันนี้นะครับเพลง Dreams Come True นะครับโดยเวอร์ชันของ aespa เนี่ยก็ได้มีการปล่อย เอ็ม วี ออกมาแล้วนะครับทุกคนและเพลงที่ปล่อยออกมานั้นนะครับจากการรีเมคใหม่ของ aespa เนี่ยก็ดีมากๆเลยนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้เข้าไปฟังเพลงหรือว่ายังไม่ได้เข้าไปดู เอ็ม วี เนี่ยตอนนี้สามารถเข้าไปดูได้แล้วนะครับทางช่อง Official ของ SM เลยซึ่งเพลงนี้นะครับหลังจากที่ได้มีการปล่อยออกมาแฟนคลับของ aespa นะครับที่กำลังรออยู่วันนี้นะครับออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยชอบมากๆนะครับสำหรับเพลงเวอร์ชั่นของ aespa ซึ่งจากที่เราได้เข้าไปฟังมานะครับเราก็รู้สึกว่าเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกใหม่มากๆเลยนะครับหลังจากที่เวอร์ชั่นก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีการอัปเกรดขึ้นมามีการใส่ท่อนแรปนะครับแล้วก็มีการนำมารีมิกซ์เพลงใหม่นะครับซึ่งในท่อนเปิดนะครับก็ถือได้ว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับรวมไปถึงตัวมิวสิกวิดีโอนะครับก็ได้รับคำชื่นชมจากแฟนคลับเนี่ยกันอย่างทั่วหน้าเลยสาวๆ aespa เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับใน เอ็ม วี เพลงนี้และก็ยังมีท่อนนะครับที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับคนที่ติดตาม aespa นะครับหลายๆคนเนี่ยที่ได้มีการไปดู เอ็ม วี รวมถึงได้ไปฟังเพลงนี้ในเวอร์ชันของ S.E.S นะครับหลังจากที่ได้มาดูเวอร์ชันใหม่ของ aespa เนี่ยเรารับรองเลยว่าจะต้องแปลกใจมากๆนะครับกับท่อนนี้นะครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปดู เอ็ม วี แล้วก็ไปรับฟังเพลงได้เลยนะครับรับรองว่าจะเซอร์ไพรส์มากๆเลยและหลังจากที่ได้มีการปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ออกมานะครับแฟนคลับของ aespa เนี่ยก็ได้มีการคอมเมนต์นะครับถึงการปล่อยเพลงนี้ของ aespa นะครับห หลายๆคนนะครับชมว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากๆนะครับสำหรับเพลงรีเมคในเพลงนี้นะครับแฟนคลับนะครับก็มาคอมเมนต์ว่าทุกคนสวยมากๆทั้งสี่สาวเนี่ยเหมือนกับนางฟ้าตัวเล็กๆเลยนะครับบางคนนะครับก็บอกว่าชอบมากๆทุกอย่างเนี่ยดูลงตัวไปหมดเลยทั้ง เอ็ม วี ทั้งตัวเพลงแล้วก็ตัวสาวๆด้วยนะครับมีเสียงร้องที่เพราะมากๆอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับก็บอกว่า vocal ของ เอส เอ็ม เนี่ยเป็น vocal ที่โหดมากๆเลยหลายคนเลยนะครับที่ออกมาชื่นชม aespa นะครับสำหรับเพลง Dreams Come True ในเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชันนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับในส่วนของสาวๆทั้งสี่คนที่ได้รับคำชื่นชมมากมายนะครับตัวมิวสิกวิดีโอเองก็เช่นกันนะครับหลายๆคนเนี่ยออกมาชื่นชมค่าย SM นะครับว่ามิวสิกวิดีโอตัวนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็มีแฟนคลับนะครับได้ออกมาแซวว่าจากที่งานประกาศรางวัลหรือว่างานเทศกาลเพลงนะครับที่ aespa เนี่ยได้ขึ้นเวทีนะครับดูไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็รู้แล้วว่างบของ aespa เนี่ยหมดไปกับอะไรนะครับเพราะว่า ซี จี ใน เอ็ม วี นี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็เป็น เอ็ม วี ที่ดูลงทุนมากๆบางคอมเมนต์นะครับก็บอกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ล้ำสมัยมากๆชอบสุดๆไปเลยนะครับทั้งสี่คนเนี่ยไม่จมไม่หายไม่ตายกันเลยนะครับแฟนคลับบางส่วนนะครับถึงกับออกมาชื่นชมว่าตอนแรกเนี่ยหลังจากที่ได้มีการประกาศออกมานะครับก็ไม่ได้มีการคาดหวังหรือว่าคาดฝันไปเลยนะครับว่าเพลงรีเมคเพลงนี้เนี่ยจะออกมาดีขนาดไหนนะครับเพราะว่าก็คิดไว้แล้วว่าเป็นเป็นเพียงแค่การรีเมคเพลงนะครับแต่ว่าหลังจากที่ได้มีการปล่อยเพลงแล้วก็ เอ็ม วี ตัวนี้ออกมาเนี่ยหลายๆคนที่มีความคิดแบบนั้นนะครับตอนนี้เนี่ยกลับชอบ เอ็ม วี แล้วก็เพลงตัวนี้มากๆนะครับบางคนเนี่ยถึงกับยกให้เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีที่สุดอีกเพลงหนึ่งของ aespa เลยนะครับหลังจากมีการปล่อยเพลง Comeback มาอย่าง Savage นะครับแฟนคลับหลายคนนะครับก็ได้มีความเซอร์ไพรส์มากๆเลยสำหรับท่อนแรปนะครับในเพลงนี้ที่ได้มีการนำมาเพิ่มนะที่ได้มีการทำมาเพิ่มเติมนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นซีนเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับในตัวเพลงรีเมคเพลงนี้นะครับยังไงเนี่ยเราก็ขออุบไว้ก่อนนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ฟังไม่ได้ดู เอ็ม วี เนี่ยก็อย่าลืมเข้าไปดูกันนะครับรับรองว่าซีนนี้เนี่ยจะต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่นอนนะครับและนี่นะครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการปล่อยเพลงรีเมคนะครับในโปรเจกต์ Remastering Project ของ SM Entertainment นะครับซึ่งเพลงแรกนะครับที่ได้มีการปล่อยมาก็คือเพลง Dreams Come True ของ aespa นั่นเองนะครับโดยการนำมารีเมคจากรุ่นพี่อย่าง S.E.S. นะครับตอนนี้นะครับตัวเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอเนี่ยก็ปล่อยลงมาแล้วนะครับและหลายคนถูกใจกันมากๆเลยนะครับสำหรับเพลงแล้วก็มิวสิกวิดีโอรวมถึงตัวเราด้วยนะครับหลังจากที่ได้ฟังเพลงแล้วก็ดู เอ็ม วี เนี่ยเราก็ชื่นชอบมากๆเลย ซี จี เอ็ม วี เนี่ยสวยมากจริงๆนะครับแล้วก็แต่ละฉากแต่ละชุด costume เนี่ยก็สวยไม่แพ้กันเลยหากใครนะครับที่ยังไม่ได้เข้าไปดูเนี่ยก็รีบๆเข้าไปดูเลยนะครับทุกคนตอนนี้เนี่ยชาร์ตเพลงเนี่ยก็กำลังขยับขึ้นมาเลยนะครับสำหรับ aespa หลังจากที่ได้มีการปล่อยเพลงไปนะครับตอนนี้นะครับชาร์ตเพลง Dreams Come True ของ aespa นะครับเข้ามาเป็นที่หนึ่งในชาร์ต Bugs นะครับแล้วก็ อันดับที่ สี่สิบสาม ในชาร์ตจินนี่นะครับ รวมไปถึงได้อันดับที่ หกสิบเอ็ด ในชาร์ต Melon Top หนึ่งร้อย ด้วยนะครับทุกคน หลังจากนี้นะครับหากว่ามีเรื่องราวอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเพลงใหม่ของ aespa อย่าง Dreams Come True นะครับในโปรเจกต์ Remastering ของ SM นะครับเราจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังกันนะครับในช่อง OMK Podcast นี้ แล้วก็ยังไงนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับ OMK Podcast ของเราไว้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับใครที่เข้ามาใหม่เนี่ยก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยสำหรับใครเนี่ยที่กดติดตามไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับคลิปนี้เราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปที่เราเนี่ยนำมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า aespa เนี่ยได้มีการปล่อยเพลงออกมาแล้วแล้วก็เพลงเนี่ยดีมากๆตัวมิวสิกวิดีโอเองก็ดีมากเช่นกันนะครับใครที่เป็นไมค์เนี่ยคงจะภูมิใจในตัว aespa มากๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย aespa เนี่ยกำลังไปได้สวยงามมากๆเลยนะครับในเส้นทางของเกิร์ลกรุ๊ปน้องใหม่นะครับและสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ SM เป็น SM Stan อยู่แล้วนะครับก็มาให้กำลังใจ aespa แล้วก็มาติดตามโปรเจกต์ดีๆของทาง SM กันนะครับและเร็วๆนี้นะครับทุกคนทาง SM Entertainment นะครับก็จะได้มีการจัดคอนเสิร์ตขึ้นนะครับที่กวางยานะครับเป็นคอนเสิร์ตออนไลน์สามารถรับชมได้ฟรีนะครับยังไงก็มารอติดตามคอนเสิร์ตนี้ที่กวางยากันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ